สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger ink world นะครับ จะมาสอนวิธีการลง driver นะครับของ Canon รุ่น G3730 นะครับ วิธีการลงก็ทำได้ 2 รูปแบบนะครับ ลงแบบ Wi-Fi หรือจะลงแบบผ่านสาย USB นะครับ อันนี้เราก็จะมา สอนวิธีการลงนะครับ ตัวเครื่องนะครับ หลังจากที่เราได้รับแล้วให้เราทำการเติมหมึกและก็กดชาร์จเครื่องนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องพร้อมใช้งานแล้ว วิธีการเราก็อยู่ใน ขั้นตอนในการทำก็อยู่ในคลิป ของทางร้านนะครับ อันนี้คลิปนี้จะมาสอนวิธีการ ติดตั้ง driver นะครับ อันนี้ก็ เราก็ไปที่ตัวไปดาวน์โหลด driver นะครับ ดาวน์โหลด driver ที่คอมพิวเตอร์เพื่อมา ติดตั้งนะครับ อันนี้ก็ไปที่ Google เลยครับ ครับเราก็มาที่หน้าของ Google นะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ ค้นหา driver นะครับ driver G3730 ครับ แล้วก็ กด Enter ครับ แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ เป็น Canon MP Driver เวอร์ชัน1.02 นะครับ ตรงนี้ก็ เลือกระบบปฏิบัติการนะครับ ตรงนี้ก็จะค้นหาเจออยู่แล้วเป็น Windows 11 อันนี้ก็ อยู่ที่ระบบปฏิบัติการของเราครับ Windows 10 หรือ Windows 11 เลือกให้ถูก หรือจะเป็น Mac OS นะเวอร์ชัน ต่างๆที่ support นะครับ ก็เลือกให้ตรง นะครับ หลังจากเราเลือกได้แล้วนะครับ ก็จะ มาทำการกดดาวน์โหลดนะครับ มีไฟล์กดเข้าไปที่ Driver แล้วก็กดดาวน์โหลดครับ เสร็จแล้วพอเรากดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มุมบนที่เป็นลูกศรชี้ลง ทางขวามือนะครับ ก็สามารถเปิด driver ได้เลย ตัวนี้ก็ย่อลงไปก่อน แล้วก็ทำการ setup ครับอันนี้ หลังจากเราดาวน์โหลดแล้วก็มาติดตั้ง นะครับ พอเรากดติดตั้งนะครับ ก็จะเข้ามาในหน้านี้นะครับ ให้เราไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มเซตนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนภาษา เลือกให้เป็นภาษาไทยครับ เปลี่ยนเสร็จก็ กดโอเคนะครับ แล้วก็กดถัดไปเพื่อทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็กดใช่ ตรงนี้ยอมรับ กดใช่ครับ แล้วระบบก็จะทำการค้นหา driver นะครับค้นหา driver เอง นะครับหน้านี้ก็รอ สักครู่นะครับ พอค้นหาไม่เจอนะครับเราไปดูว่าเรา ได้เสียบสาย USB หรือยัง ตัวนี้ก็ นี่ครับไปทำการ เสียบสาย USB ก่อนนะครับ หลังปรินเตอร์นะครับ เสียบให้ถูกด้านนะครับ ตรงที่เป็นหมวกให้หันขึ้นนะครับตรงนี้ครับ ถ้าเสียบผิดก็ไม่เข้านะครับตรงนี้ ดูลายก่อนนะครับ เสียบเสร็จแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ไปเสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับ เป็น PC หรือโน้ตบุ๊กก็เสียบที่พอร์ต USB นะครับ ถ้าเป็น PC ก็เสียบได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะฮะ แล้วก็ทำการ ต่อสาย USB นะครับ อันนี้ก็เสียบเข้าไป ครับ เสร็จแล้วก็ ทำการ ค้นหาใหม่นะครับหลังจากที่เราต่อสาย USB แล้วแล้วก็ค้นหาอีกทีหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะเจอนะครับ วิธีการเชื่อมต่อจะขึ้นมาเลยครับว่าเป็นแบบ USB นะฮะตรงนั้น เราก็เลือกให้เป็น USB นะครับ กดเลือกนะครับแล้วก็กด ถัดไปครับ ตอนนี้ก็จะทำการติดตั้งแล้วนะครับตอนนี้คือเจอปรินเตอร์แล้ว แล้วก็ ทำการติดตั้ง ช่วงนี้ก็รอนานหน่อยนะครับ อาจจะประมาณสัก 2-3 นาที ระบบก็จะทำการ Setup Driver นะครับ ช่วงนี้รอ หลังจากที่ค้นเจอแล้วนะครับก็จะขึ้นชื่อ driver ขึ้นมาตรงนี้นะครับก็จะมีชื่อรุ่นขึ้นมา แล้วเราก็กด ถัดไปนะครับ รอสักครู่ ตรงนี้เขาก็จะ เราสามารถไปเช็คได้นะครับที่ Device and Printer นะครับเข้าไปใน Control Panel แล้วก็ กด Device and Printer นะครับก็จะเจอ รุ่น Printer ของเรานะครับรุ่น G3730 เป็น 3030 นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับในตัว Printing Preference นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเข้าไป Maintenance นะฮะ test หัวพิมพ์ล้างทำความสะอาดหัวพิมพ์อะไรพวกนี้พอเราลง driver สมบูรณ์แล้วก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาตัวนี้ลอง test print ดูนะครับ วิธีการลง driver ครับไม่ยากง่ายๆ ตัวนี้ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับนะฮะ เรียบร้อยสีสวยงาม